สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุบองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องไป หนาวหนาวพักกันลงน้องพี่น้องเอ้ย หามถุงย่านะแม่ลูกล่ะ ละ เอ้ย อาถุงย่าลูก ถุงย่านะแม่ลูก ละเอ้ยถุงย่า แม่น้องแทนสิพารีวิวสวนหมักแตงสวนครัวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อ้อปุ๊บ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 
จุด
ฮะ
จุด
อ้ายสวนครัวพี่น้อง หมักแตงก็กำลังเริ่มเป็นดอกเป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย หมากน้อยหมากใหญ่ หมากกำลังเริ่มเป็น
อืม
ไอ้
อืม
ฮะ
หนึ่ง
เบิ่ง นี่เด้นี่ อันนี้สวนครัวเฮาพี่น้องเอ้ยผักเฮาก็งาม กำลังงามกำลังอันอันงามคือกันเลยเนาะพี่น้อง เอ้ยสีมา
อืม
หมักแตงก็กำลังซ้ำโปมือนี่แหละ ซ้ำโปมือนี่ก้อยนี่แหละ บรรยากาศก็หนาวลมหนาวพี่น้องเอ้ย ค่อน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 หนาวค่อนค่อนร้อนอยู่เด็กน้อยก็ ปรับอากาศปรับบรรยากาศกันนำบ่ทันเลย ไปลงไปเบิ่งไปลงไปเบิ่งปะ ป้าเพิ่นลงน้องพี่น้องเอ้ย ลงน้องกับลูกสาวเพิ่นว่า น้องพล
วาย
ว้ายว่าซะ
อุ้ยไอ้แบงค์รีบมา อุ้ยอีหยังอยู่บนนี้นะแทน
หากไหม
อย่าไป
เอาไว้ปะมองปะมองลง
บอกทำสิโต๊ะ
น้องแบงค์พี่น้องเอ้ยใหญ่เป็นบ่าวเลย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ผูน
แดงมันไปเด้อ
ผูน
ตกตายเด้อ
ป้าเพิ่นลงปุ้ยพี่น้องเอ้ยสลามก็บ่ฮู้ขึ้นเบิด
ปลาเอาหลุด ปลาเนี่ย จับแค่ลุงมันก็ นี่นี่นี่ ไอ้เบิร์ดค่ะ
ถ้าพอดีนี่โปะเลย
เป็นมันใช้มันก็จะโอ้โห
เจ็บ
จับเนี่ยนะ
โอ้
ตกไหน
เออ
เก็บมันยังบ้างบ้าง หนาวโลด เอากันเอาใส่
แม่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 
เออพี่น้องเฮ็ดอุ้ยซั่วอยู่พี่น้อง อืมเพิ่นบอกเอาขึ้นมาเด้อพี่น้องเพิ่นมันหนาวเพิ่นว่า ลมก็ลมพี่น้องเฮ้ยผู้
หนาวแห้ง หนาวแห้งนี่
อืม เพิ่นละถามมื้อเลือกอยู่เฮือนเทื่อเดียวเพิ่นว่า
หนาวแม่อยากกินน้ำเพื่อนไร
นั่นแม่ทั้งเทิงนั่นแม่
แม่ แม่แม่นี่แม่นี่
แม่ทั้งเทิงนั่น
นี่นี่นี่อยู่รุมนะ พี่ดูทางเชิงเราเพิ่งอยู่ข้างลุ่ม
อ้อนแม่แม่
ทางพุ่นน่ะมันเลิกบ่ปะขางทางนั้นน่ะ
น้ำไหล แล้ว
อืมต้องหื้อสลามขึ้นเนาะแน่นี่นะเนาะมันจะสิได้กิน
นี่นะบีมนี่มันบีมแม่แม่ดูแม่
เอ้าเอ้า
มันก็ไอ้ไปให้เบิ่ง
<laughs>
มันรอเด้อนะฮอนเอาฮอนเอา
หาอยู่หากินพี่น้องกับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งหนาวบ่นั่นเลย สายร้อยมาให้เบิ่งดูร้อย
ออเดอร์ที่ที่นักแม่แม่แม่
อืมกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยสอนมาสดๆเลยพี่น้อง
หนาว ของนะของนะลูก นี่ยังกำลังโผล่เลย คุณ พี่น้องนี่มาเอาแล้วนี่นี่นี่
ผู้ เบิ่งยังลูกเบิ่งยังระวังพลาดได้ลูกละ
น้ำสิแม่แม่โอ้ย
อบ
อบในได้ลูก
โอ้ย
น้อง
น้องนั่นแหละน้องนั่นแหละ โอ้ย หนาวแห้งหนาวแห้งจนสิล่ม น้ำก็เย็นๆซะ
ไปทางไหนแม่พูดแล้วจะเจ็บแล้วแบบ
โอ้ย โอ้ยพังอ่ะเด้อพี่น้องความหนาวนะความลมนะแห้งซำใดพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ได้ดอกครับ
กินกับ อันผักนะพี่น้องผัก
ไปมาแก้
อันผักซีลาวเฮาเนาะ
อืม อืม นั่นกูป้าแม่ไร
เต้าแม่น้องแท้น่ะมาปล่อยพี่น้องเอ้ย
แม่ เลืออด
นี่ ที่มีลายปะ
อด อด
บรรยากาศยามค่ำๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องกะลมกะหนาวพัดอยู่วีๆปรับยังปรับบรรยากาศนำกับบ่ทันเด็กน้อยก็เป็นหวัดเป็นไอญ้อนหยังญ้อนเที่ยวๆค่อนๆหนาวค่อนๆ
เนี่ย เนี่ย จบ ลง จับ
ร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย
น่าจะเทียบคอ จับคำมันจับคำ มาเลยแค่สิเพียงที่ผู้เละ
โอ้
โอ้
ลง
ไอ้
ลง
บังบังลูก
ลงดู
ปาโต
มาแค่ละคน
นี่ไม่ในเอาปากพ่อใน
เออเออจู้
แม่ปลาพ่อใหญ่
ข้อในกับบ่ได้ประตู
มันเป็นได้ยังไงพ่อโต
บุวิ่งเข้าป่า
จู
ยังเลิกกระดกกระเดียเนาะ
หนึ่ง
น่ะยังเลิกเว้ย โอ้ยน่ะยังเลิกกระดกกระเดียเลย คือตัวตักเนี่ยตัก
ตาคอใหญ่ก็หอดแล้วเนี่ยมันคือที่มัน อย่าไปทางไหนอีแม่
อย่าไปรถนะแม่ ตายเราได้แล้วต้องทำตายได้ลูกเอ้ยได้ได้แม่แกให้กูต้องกินเหนียวก่อน
แหลมอย่าลงมา
โอ้ยตกใจเบิด คิดว่าบักแทนคิดว่าบักห้ามแลดลงมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด แม่แม่แม่เราไปเหี่ยวแม่เราไปเหี่ยวแม่เราไปเหี่ยว บ่ได้บ่บ่ได้มามันเฮ็ดหยังกันนะ
ปลาสลามน่ะลายลีเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
สอนในน้องพี่น้องเอ้ยพอได้แล้วแรง
เกี่ยว เรื่อง
ฮะ
อุ้ย
บ่ลงเลยลูกย่านได้ย่านย่านไปไปเบิ่งป่าน้ำอ้ายพูดไปเบิ่งป่าอ้ายเห็นยังนั่นน่ะ
เขาบอกไปเจ้าเขา
จะเป็น
ใส่ร้อยมาให้เบิ่งดูร้อย
เงียบไปสุด
อืม
ลงมาสู่
กุ้งเต้นสลาวขึ้นมาดูค่ะร้อย อืมพี่น้องกุ้งเต้นยั่วๆพี่น้องเอ้ยกินกับ ผักเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนกินแม่น้องแทนอาจจะบ่ได้ถ่ายเพราะว่าอันนี้แม่น้องแทนมาขอมาถ่ายคลิปป้าเพิ่นสอนให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนกินนะแม่น้องแทนคือสิบ่ได้ถ่ายคุยผัก คุยผักซีลาวผักกาดเนาะผักกาด ห้ามห้ามห้ามเนาะห้ามเนาะ
จู
เชื่อบ่ ฮะ
ลง
ฮะ
ลง
เทิงบ่
ลง
เทิง
ลง ลงให้แบงลง
ลงบ่ ลงบ่
คืออยากให้มันใหญ่ เนาะอยากให้มันใหญ่เนาะ
มันบ่ใหญ่แล้วโพนเลยมันก็เบิดซ้ำนี่เลยร้อยความใหญ่มันน่ะกุ้งอันเนี้ยร้อยเอ้ย
ใหญ่นะพ่ออยู่ญาติญาติญาติว่าพี่พ้นน้องสิไปใกล้น้อง ตกตายลงน้อง อย่าไป
โอ้ยคนที่ลงหาดอกอีตา
ยังท่วม ยังท่วมหัวยืนมือ
ของไผอะน่ะ พูดแม่พูดน่ะบ้าพูด
ยังท่วม
โอ้ยผมมีดอกเคยผมเป็นนักขาย
โอ้ยของเต็งน่ะนี่ได้มียาเด้
มุโตมันมาซ้ายเมืองห้อง
เออมันชู้ซื่อๆแน่
ขึ้นมามาตามห้องหัวหินลาดนะมุโตนั่นเฮ้ย
มึงอย่าปล่อยมันจริงๆลงหนึ่งมันตกลง
ยิงตัวใหญ่เลยมันลงแล้วขน่อยใหญ่
ได้แต่นี่บอก
เอ้เบิ่งก็เป็นตะมิปีไปหาพุทธปีแล้วนี่นะ
เออ
ปีนี้เป็นอะไรเฮ้ยพูดได้
อะไรเฮ้ย และขาวนาน
เออเก่งมันบ่ได้คุยเก่งปวดแขนนี่เขาจะซักยาไว้ละปวตายไว้
อย่าเอาลงมันที่หัก หนาวพี่น้องเลย
อือคนขวด ตายไว้ แค่คุดคุดบ่ได้คือปีกายนี่แต่บ่เข้าเลย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดพูน มาใหญ่เพิ่นลงเองได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแข็งแห้งแล้วเพิ่นยื้ออัน
ไม่คน
อันนั้นแล้วเพิ่นแข็งแห้งเพิ่นสอนเองแล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้เพิ่นก็
ทรมานเจ็บ
อันนั้นเนาะ
เดี๋ยวพอไปสิสิดี
เอกพักขางเดียวกับ
เวขึ้นมานี่เวขึ้นมานี่
เออขางเดียวนี่แหละสองเข็มกับขางเดียวนี่แหละคือบ่เปลี่ยนขาง
แหละ
จักแล้วเงินบางคนเขาเปลี่ยนขางบางคนน่ะ
ขอหัวกระโหลกมันก็ ของใหม่
บานนี้มาเข้มซ้ำมาเจ้าที่บานนี้มันเจ็บเด้ อันนี้มีเข็มสามบ่บ่ มันมันก็สิมีแล้วไทยมันก็ยังมีเข็มสามบาทนี่นะเองเข็มสามแล้วมันก็คือกันน่ะแต่ว่า
โอ้ยถือซะหัวป่านะ
โอ้ยเอาเกิดมา
เขาเสี่ยงที่สุดเข็มสามน่ะ
เบิ้งเบิ้งกูสิตีมึงเบิ้งอันดักอันนี้กะ
เสี่ยงเฮ้ยโอ้ยเสี่ยงที่สุดเศร้าโลก
อืม
ได้ถึกจ้ะ
ซักกระต่ายบ่ซักกระต่ายเข็มสามน่ะเฮ้ยเศร้า
มึงดึกไปมันนี้มึงถึงมาเพิ่มคนแรกแทน
โลกคนนี่มาโลกอะไร แค่ไม่แค่ได้ ไม่ด่ากระย่างดอกเฮ้ยเอ้ยกูบ่ซักกูนะ นั่นแหละกูเนี่ยหมูซักกูก็สิซักหมู
จุ้ง
บ่บ่บ่
มาร้อยขุนะ
ได้ได้ได้
เอามาหน่อยเอาออกได้ไหม
โอ้ยมันเปื้อนลูกมันเปื้อนนะ
สองเข็มนี่จบ เออก็ว่าจบอยู่แหล้วย้อนมาไหมกว่าก
บ้า
ระย่างมัน
บ้า
เออป่าอันนั้นแหละลูกป่า ลูกชาย
ไปได้ลูกตกตายตกตาย ได้ไม่ใหญ่นะ
อืม อืม
บ่ตกตาย
หาอยู่หากินยาม ยามแลงพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งเต้นด้วยคุยผัก ซีลาว แต่ว่าตอนกินแม่งแทนบ่ได้ถ่ายนะเพราะว่า มันบ่แม่นเฮาบ่ได้มาถ่ายเพราะว่า โอ้ยเบิ่งแหน่ผู้
ไปไปไปพี่ไป
หนาว โอ้ยขนาดแม่น้องแทนยืนอยู่นี่แม่น้องแทนยังหนาว บ่ไปได้ลูกบ่ไป ลมอู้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 พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่เพียงเอิกเพียงคอ
เรา
ชัวแม่ไปเขาเพื่อนคุณแม่ไปมองเพื่อนชนะมึงนะแม่
จุ้ง
พ้นกินให้เบิ่งดูหาลอย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่กินได้กินเนาะ
เอาบ่ได้กินดิบบ่
เคยกินจะเทื่อ
เออ
กินดิบได้บ่
ได้หั้นแหล้วสิเป็นหยัง
กิน ถ้ากินก็กินได้แต่แต่แต่นี้เส้นนี้แหละ
อืม ลมหนาวพี่น้องเอ้ย
นี่ไอ้ทอนไอ้ทอน
สวนผักก็อยู่ในอันใกล้ๆเนาะ
ไอ้ทอน
โอ้
<laughs> เออบักแทนบักแทนกิน แต่ว่าน้ำหนาวแห้งนะแล้วสอนบาทนี่เราก็ยาก
หนาวและลมอื้อๆอยู่เนาะ ได้หลายเต๋อพี่น้องเอ้ยกุ้งเต้น เบิ่งอยู่ร้อยสลาวขึ้นดูร้อยพ้น ไป พี่น้องกุ้งเต้นยั่วๆพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเราส้มตอนอันแต่ว่าตอนกินแม่งแทมไปถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง
มา เอ้ย
ถ่ายเบิ่งแต่ตอนนั้นอันนี้ให้เบิ่ง
เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ด
ยั่วๆพี่น้องเอ้ยลาเลยนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบายกดเบิ่งกดส้มช่องน้องแทนเนาะ
อู้ อืม อ้าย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 